โอเคก็อัปเดตกันต่อนะครับ มีเด็กปั่นจักรยานหยอกหยอกหยอกก็ อัปเดตกันต่อก็คือว่าผมก็ วันนี้วันที่10ใช่ไหม ผมก็ได้ซื้อมีหม้อแบตนะ หม้อแบต หม้อลมคลัตช์นะครับ ใส่แล้วนะ นี่ อันนี้เป็นคอมแอร์เก่านะครับ ค่อยเก็บค่อยว่ากัน แล้วก็ <coughs> น้ำมันเฟืองท้าย104 GL5 มันเกียร์90 GL5 จริงๆผมอยากได้เป็นของ ZF เลยนะแต่ก็สั่งไม่ทันแล้วนะครับ อะไรนะไอที่มันใช้รุ่นอะไรนะ 75W80 ก็เหมือนกับว่าจะเหลวกว่าไอเบอร์90นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอันนี้ก็ใช้ได้ เฟืองท้ายก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะ เพราะวันก่อนตอนลากมาถอดเพลานะ ไฮดรอลิกไม่รู้เยิ้มไหมนะครับแต่ว่าก็พวก ไอ้ น้ำมันโซล่าก็ถ่ายออกหมดนะสักอย่างนะ นี่ก็ตอนเย็นแล้วนะครับแต่จริงๆวันนี้ผมเข้ามาตั้งแต่เช้า เช้ามารอบนึงบ่ายมารอบนึงนะครับ อย่าเหยียบสายไฟอย่าเหยียบสายไฟ อ๋อ นี่นะหม้อลมคลัตช์ที่เปลี่ยนนะครับ ก็ดำได้เอาแม่แรงแยกขึ้นนะช่างแปรจัดการนะ แล้วก็มาในส่วนการยกเกียร์ขึ้น ยกเกียร์ขึ้นนะครับ ยกเกียร์ขึ้นแล้วก็เหลือใส่ ท้ายเกียร์นะเกียร์แปะ กับพวก ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เพลา กลาง โอ้ไม่รู้คลิปตัดไปตอนไหนนะครับตะกี้สงสัยมือไปกดโดนนะก็ต้องขออภัย ก็เดี๋ยวมาเนี่ยหม้อน้ำเก่า หม้อน้ำเก่านะครับปี61นะนี่ ปี61หม้อน้ำเก่าอินเตอร์ใหม่ แต่อินเตอร์มันเลี่ยมจริงนะ ดูนะ ก็มีท่อก็วันก่อนก็เห็นชัดเลยนะว่าโอเคละ กรองอากาศขึ้นแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้อะรีวิว ปิดคลิปจบให้หน่อยดิ เรียกบอกว่ากดติดตามช่องพี่ด้วย กดไลค์นะ กดติดตามช่องด้วย
ไม่รู้ ไม่เคยทำ
<laughs> ลูกช่างแปะนะ อนาคตอยากเป็นอะไร อนาคตอยากเป็นอะไร
เหมือนผ้า
เฮ้ย เจ๋งๆชนมือหน่อย ชนมือหน่อย สืบทอดวิชาไว้ อ้อ พอดีนึกขึ้นได้ ใครที่แบบว่าคอมเมนต์นะ ผมตอบคอมเมนต์ไปแล้วนะ ก็ทำไมผมต้องใช้บริการช่างแปะใช่ไหมหนึ่งคือแกใส่ใจ บริการดีเราคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ ใน
ได้ด้วย
ปรึกษาได้ด้วยใช่นี่มีคนโฆษณาให้ละ แล้วก็คือ เช่นสมมุติว่า ตรงนี้ผมขอประหยัดก่อนได้ไหม แกก็บอกว่าโอเคประหยัดก่อน ตรงนี้เต็มที่เลย โอเค เต็มที่เลย ก็คือเราคุยกันได้นะ แล้วก็ ถามว่าช่างแป๊ะมีความพร้อมเต็มที่ไหม เรื่องอุปกรณ์อาจจะไม่ แต่ถ้าเรื่องใจนี่คือผมบอกเลยว่าสุดๆนะ เพราะว่า มีที่ไหนอะคิดดูว่าตอนนั้นรถผมวิ่งปาล์มใช่ไหม แล้วเกียร์แปะ เกียร์ตอนแรกเข้าใจว่าเกียร์แปะเสีย แล้วก็ได้ให้ช่างแปะไปให้ตั้งแต่ตีห้า ตีห้าหรือว่า6 โมงเช้านี่แหละ ตีสี่ตีห้าหรือว่า6 โมงเช้าประมาณนี้แหละนะ แต่เช้ามากผมจำได้เลยมันไม่มีช่างที่ไหนตื่นหรอกครับ แล้วก็ ช่างแปะไปให้ แล้วก็ ไปดู เอ้า ตอนแรกเชื่อมเพลานึกว่าเพลามันขาดใช่ไหม ก็เชื่อม เอ้าทำไปทำมาเป็นที่ปั๊ม มันเสียเรียบร้อยแล้ว พอเป็นที่ปั๊มก็ให้ช่างแปะ เอาปั๊มไปเปลี่ยนให้ เอาเกียร์แปะไปเปลี่ยนให้ ก็ประมาณนั้นแหละฮะก็ เพราะว่าเราอยู่กันแบบนั้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของว่าพร้อมไม่พร้อมหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราอยู่กันแบบนั้นนะ ตรงนี้แน่เลยรอยตันแยกขึ้นเมื่อวาน เทปพันความร้อนยังอยู่เลยเครื่องนี้คิดดูดิ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เลยใช่ไหมก่อนเร็ว เห็นปะเด็กยังรู้เลย สายไฟก็มีจับใหม่ผสมเก่า ใช้เก่าและใหม่ผสมกันนะครับ ก็คือว่ามันใช้ใหม่ทั้งหมดไม่ได้นะ มันก็ ยังว่าแหละ
มีอะไรผิดพลาดไหม
เฮ้ย เดี๋ยวช่างแป๊ะมาดูให้เองไม่ต้องห่วง ไปแอบถ่ายคลิปพ่อไว้ให้พี่ด้วยดิ ถ่ายคลิปตอนพ่อทำงานไว้ให้พี่ด้วยนะ
โอเคค่ะ
<laughs> หยอกเล่น นี่ดัมเบลดัมเบลฮะเด็กช่างนี่แหละเด็กช่างของแท้ต้องใช้ดัมเบล
ดัมเบล
อ่ะฟิตฟิตยกไป <laughs> ไม่รู้ว่าไล่จบไหมนะพรุ่งนี้นะ แต่ช่างแป๊ะบอกว่าวันนี้ได้ติดเครื่อง ก็เดี๋ยวผมให้ช่างแป๊ะจัดการ
พ่อแปะทำงานเสร็จเสมอ
<laughs> เสร็จอยู่แล้ว
แต่บางครั้งนะ
<laughs> เอาแล้ว จบแล้วลูกชายขายซะแล้วช่างแป๊ะ ครีบครีบ ประมาณนี้ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็เจอกัน รถช่างแป๊ะแน่เลย ชัวร์
แมนแมนแมน
แมนบอแมนเห็นไหม ก็เดี๋ยว ลองดูเผื่อว่าได้ติดเครื่องเลยเดี๋ยวรอชมถ้าไม่มีก็คือจบแค่นี้แหละ
เอาปัจจัยเบอร์14ให้พ่อด้วย
ประแจเบอร์14ครับ
ว่ามีแต่แบบนี้อีกแล้วอ่ะ
เอามา แล้วที่น้องเล่นน่ะไอ้ นี่มาให้พ่อเถอะเดี๋ยว
นี่
ไม่อันนี้
แจแงน แจแงนนะ ไม่ใช่แจแหวนแจแงน
แจแหวน
<laughs> แจแหวนนะ
ครับ
ไม่ใช่แจแงนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอเคโอเครู้จริงรู้จริงอย่างนี้รู้จริง
ว่า สุดท้ายมาอยู่ในรังนี่
ไม่เป็นไรเจอแล้วเก็บไว้ จำไว้จำไว้เอออยู่ไหน
นี้ ทองเหลืองมาเชียว โอเค11 2มีแบบเล็กขนาดนี้ด้วยเหรอ ไม่แตกก็
โอเคเราดูต่อ